อ่ะสวัสดีครับวัยรุ่นสวัสดีแล้วก็สวีดัสกันอีกครั้งนะครับวัยรุ่นคลิปนี้เราจะมาเมื่อคลิปที่แล้วเราพูดไปถึงเรื่องน้ำมันเครื่องแล้วคลิปนี้ เราเคยทำ ไปหลายคลิปแล้วก็แต่ทำไปนานแล้วแหละคนใหม่น่าจะ ไม่ได้ดูน่าจะหาไม่เจอแล้วเรื่องแบตเตอรี่วันนี้วันศุกร์ที่ 26 กันยา 2568แบตเตอรี่ คลิปนี้เราไม่ได้มาขายแบตเตอรี่ไม่ได้มาโฆษณาแบตเตอรี่ตัวเอง แต่คลิปนี้เราจะมาบอกให้ฟังว่ายังมีหลายคน ที่ยังหลง ประเด็นเกี่ยวกับแบตเตอรี่ ว่าจะต้องแท้เท่านั้นจะต้อง Harley เท่านั้นจะต้อง ลิเธียมจะต้องไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น ก่อนอื่นผมก็อาจจะบอกว่าแบตเตอรี่ มันมีหลายเกรดหลายแบรนด์แบตเตอรี่ Harley กับรถ Harley นะใช้แบตเตอรี่อะไรก็ได้ แต่ลิเธียมก็ได้อะไรก็ได้ทุกอย่างใช้ได้หมดแต่แบตแต่ละประเภทมันมีคุณสมบัติแตกต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกและก็อยากจะ เตือน เกี่ยวกับ Harley อยากจะเตือนอยากจะบอกและก็อยากจะแนะนำใครจะเชื่อไม่เชื่อเหมือนเดิมไม่ได้บอกไม่ได้ทำไม่ได้พูดให้ใครเชื่อ ทุกคนวัยรุ่น Harley ทุกคนมีความคิดมีทักษะเป็นของตัวเองฟังคิดตามให้ดีตัดสินใจวิเคราะห์เองได้ผมเชื่อเช่นนั้น ผมอยากจะเตือนว่าในรถ Harley ในของรถ Harley นะแบตผมบอกก่อนนะว่าแบตลิเธียมไม่ใช่ไม่ดีแบตลิเธียมเป็นแบตที่โคตรดี ฟังให้ชัดนะแบตลิเธียมเป็นแบตที่โคตรดีแต่กับรถ Harley ผมบอกเลยไม่เหมาะ ในส่วนตัวผมนะที่ผมเคยผ่านมือมาเป็นพันๆลูกผมบอกเลยแบตลิเธียมไม่เหมาะกับ Harley อย่างยิ่งสู้แบตปกติธรรมดาไม่ได้ สู้แบตปกติธรรมดาไม่ได้เพราะอะไรแบตลิเธียม มันเป็นแบตที่ข้างในเป็นถ่านชาร์จ เรียงกัน เราต้องเข้าใจลักษณะกายวิภาคของแบตลิเธียมกับแบต น้ำแบตเจลอะไรพวกนี้แบตลิเธียมก็จะเป็นแบตที่มีถ่านชาร์จเรียงกันเพื่อให้ได้ไฟที่ตามที่ต้องการก็เรียงกันไปจะเรียงเท่าไหร่ก็ได้อยากได้ไฟเท่าไหร่ก็เรียงไป ปุ๊บแล้วมันก็จะต้องมีแผงวงจรควบคุมแรงดันไฟฟ้า อยู่บนฝา ซึ่งแบตพวกนี้ เหมาะกับรถ ประเภทรถไฟฟ้ามากกว่า แบตลิเธียมไอออนเหมาะกับแบตกับรถไฟฟ้าประเภทรถไฟฟ้ามากกว่า เพราะอะไรเพราะแบตพวกนี้มันไม่ทนแรงกระชากไฟ สูงๆได้ เท่าที่ควร สู้แบตน้ำแบตเจลแบตปกติอ่ะ พวกนี้มันทนแรงกระชากไฟได้ดีกว่าเข้าใจไหมคือแบตลิเธียมมันไม่ค่อยทนแรงกระชากไฟได้ดีเท่าแบตปกติ เพราะว่าอะไรเพราะว่าแบตพวกนี้เวลามันจ่ายไฟแต่เวลามันจ่ายไฟมันจ่ายไฟดีและจ่ายไฟนิ่ง เข้าใจไหมมันจ่ายไฟดีและจ่ายไฟนิ่ง สมมติว่าเขามีถ่านอยู่ข้างในเรียงอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วตามสเปคตามอะไรต้องการเท่าไหร่ความแรงเท่าไหร่ก็เรียงไปเสร็จแล้วก็จะมีแผงควบคุมอยู่แผงหนึ่งอยู่ในแบตเตอรี่ เพื่อควบคุมกระแสเข้าเวลาชาร์จเข้าและก็กระแสปล่อยออกมาใช้สมมติว่ามันปล่อยออกมา 13.5 โวลต์มันก็จะปล่อยอย่างนั้นอ่ะ 13.5 โวลต์ไม่มี 13.8 12.9 ไม่มีมันก็จะ 13.5 นิ่งคงที่ นี่คือข้อดีของมันแต่ข้อเสียก็คืออย่างที่ผมบอกว่ามันไม่ทนมันสู้แรงกระชากไฟบ่อยๆได้ไม่ดีเท่าแบตปกติเพราะไม่เช่นนั้นทำไมรถไฟฟ้า เขาไม่ใช้แบตพวกนี้ล่ะ ทำไมเขาไม่ใช้แบต ปกติ คุณคิดตามผมดีๆนะทำไมรถไฟฟ้าที่มีอยู่ทุกวันนี้ทำไมเขาไม่ใช้แบตปกติในเมื่อแบตปกติมันราคาถูกกว่า นึกภาพออกไหมแบตปกติราคาถูกกว่าแบตลิเธียมเยอะ เยอะมากทำไมแบตรถไฟฟ้ามันลูกหนึ่ง2-3 แสนทำไมเขาไม่ใช้แบตพวกนี้เป็น10ลูกอย่างเงี้ย เพราะอะไรเพราะว่าแบตน้ำแบตเจลแบตปกติเนี่ย ไฟมันไม่เสถียร แต่ไฟมันอยู่ใน range ของมัน 12.6 13 13.5 14 14.5 มันก็จะอยู่ใน range เนี้ยซึ่งรถ Harley ซึ่งรถสันดาปทั่วไปใช้ไฟพวกนี้อยู่ แต่ในรถไฟฟ้าทำไมเขาถึงไม่ใช้แบตพวกนี้เพราะว่า ไฟที่ออกมาคือในตัวแบตเตอรี่อ่ะมันไม่มีแผงคุมไฟมันก็เป็นแผ่นธาตุที่สร้างกระแสไฟแล้วก็ออกสร้างได้เท่าไหร่ก็ออกมาสร้างได้เท่าไหร่ก็ออกมาเนี่ยไม่เกิน 14.9 มันจะสร้าง 14.5 ก็ได้ 14 ถ้วนก็ได้ 13.9 ก็ได้ 13.5 ก็ได้มันก็จะสร้างกระแสออกมาแบบเนี้ยอยู่ที่แต่ละยี่ห้อที่เขาใส่แผ่นธาตุใส่ไส้ในอ่ะมันใส่ด้วยอะไรดีบุกเงินตะกั่วทองแดงทองคำขาวอะไรก็ว่าไปอะไรที่นำกระแสไฟดี เขาถึงไม่เอาไปใส่รถไฟฟ้าเพราะไฟที่มันออกมามันไม่เสถียรไม่นิ่งไม่คงที่เข้าใจไหมไฟมันไม่เสถียรไม่นิ่งไม่คงที่ ไฟที่ออกมามันไม่นิ่งเสถียรคงที่ ทำไมรถไฟฟ้าถึงใช้กับรถไฟฟ้าไม่ดีเพราะรถไฟฟ้าคุณจะเห็นมอเตอร์ไหมมอเตอร์ถ้ามอเตอร์ต้องการไฟ 13.5 มันก็ต้อง 13.5 ถ้า 13.3.2.1 มอเตอร์จะรอบตกเหมือนไฟบ้านเราอะที่เวลาไฟตกอะ ปุ๊บปุ๊บพัดลมวูบแอร์วูบไฟวูบทีวีปุ๊บ นิดเดียวแค่ไฟตกนิดเดียว เหมือนกันนี่คือหลักการมันเป็นแบบนี้ผมถึงบอกและนะบอกและเตือนเลยก็ว่าได้ว่ารถ Harley ไม่ควรที่จะใช้แบตลิเธียม แบตลิเธียมไม่ใช่ไม่ดี จำไว้แบตลิเธียมไม่ใช่ไม่ดีแล้วทำไมรถยนต์ที่เป็นสันดาปเขาไม่ให้มาจากโรงงาน แล้วแบตลิเธียมทำไมเวลา เอามาใช้กับรถยนต์รถอะไรไม่ค่อยที่ผมบอกว่ามันไม่ค่อยดีเนี่ยคือพอเวลาระบบรถยนต์อ่ะมันมีการชาร์จไฟเข้า เข้าใจไหมคือมันใช้ออกถ้าเป็นแบตปกติก็คือใช้ออกแล้วก็ชาร์จกลับเข้ามาในตัวพร้อมกันอยู่อย่างนี้วนลูปกันอยู่อย่างนี้ซึ่งแบตลิเธียมทำแบบนั้นนานๆเข้าไม่ดี แบตลิเธียมต้องการชาร์จเข้าเต็มและใช้เลยพออ่อนจะหมดชาร์จใหม่เต็มแล้วใช้เลยรถไฟฟ้าเขาถึงไม่มีระบบ ไฟชาร์จ ทำไมรถไฟฟ้าไม่ทำระบบไฟชาร์จ ในเมื่อรถสันดาปยังทำได้เลยแค่เอาไดชาร์จไปใส่ลูกหนึ่งที่มอเตอร์ ทำไมจะทำไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่า มันจะทำให้การชาร์จไฟการชาร์จไฟเข้าและการจ่ายไฟออกมันไม่เสถียร มันไม่เสถียรมันจะทำให้ไฟมันขึ้นขึ้นลงลงไฟมันไม่นิ่งคงที่เพราะมันมีไฟชาร์จเข้าด้วย รถไฟฟ้าถึงต้องการรถไฟฟ้าเขาถึงต้องทำให้มันชาร์จแล้วใช้ ใกล้หมดแล้วชาร์จแล้วใช้ใกล้หมดแล้วชาร์จแล้วใช้มันถึงต้องทำอย่างนี้ ไม่งั้นเขาก็ใส่ไดชาร์จกันหมดแล้วดิเขาจะไปหาตู้ชาร์จทำอะไรอ่ะ แต่รถสันดาปเนี่ย มันมีระบบไฟชาร์จในตัว และแบตที่เหมาะกับรถ Harley ที่สุดแบตที่เหมาะกับรถ Harley ที่สุดคือแบตปกติทั่วไปนี่แหละ เหมาะกับรถยนต์เครื่องสันดาปที่สุด แบตปกติทั่วไปแบตน้ำแบตเจลไม่ใช่แบตที่ดีที่สุด แต่เหมาะกับมันที่สุด เข้าใจไหมเพราะแบตพวกนี้มันทนแรงกระชากไฟเพราะมันไม่มีแผงวงจรควบคุมไอ้ที่แบตลิเธียมที่ว่ามันจะเสียมันจะอะไรอ่ะคือแผงควบคุมมันอ่ะ ช็อต ไม่ใช่ตัวถ่าน คือตัวแผงควบคุมมันช็อตเหมือนไฟกระชากเข้ากระชากออกอะเหมือนเราเสียบชาร์จโทรศัพท์ ปั๊บปั๊บกระชากหรือใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่ที่ว่าทำไมสังเกตคอมพิวเตอร์ ทำไมเขาถึงต้องมีไอตัวเขาเรียกว่าอะไรนะแบต <coughs> power supply เพื่อป้องกันไฟตก ไฟตกคอมพิวเตอร์นี่ชิบหายเลยนะผมบอกเลยเขาถึงต้องมี power supply อ่ะเหมือนกันกับแบตลิเธียมกับแบตลิเธียมใครจะเอามาใช้ใครฟังแล้วไม่เชื่อเอามาใช้ก็ได้นะใครอยากเสียเงินเอาไปใช้ก็ได้นะและอีกหนึ่งอย่างที่อยากแนะนำแบตธรรมดาใช้ไปเถอะ ให้มันอยู่ใน range 2 ปี ถ้า rate ลูกราคา rate ราคาลูกก็3,000ถึง5,000อ่ะ3,000ถึง5,000ท่านใช้ได้2 ปีคุ้มแล้วผมบอกเลยคุ้มแล้วสิ่งที่คุณไม่คุ้มสิ่งที่คุณคิดว่ามันแพงเพราะอะไรเพราะคุณไม่ขี่รถ คุณซื้อมาจอดแล้วก็เอาแบตเตอรี่มาเปลี่ยนพอจะขี่แม่งหมด แล้วคุณก็จะอะไรว่ารถแม่งปีนึงไม่ได้ขี่แบตแม่งหมดอีกแล้วก็คุณไม่ขี่ แบตมันก็หมดนะดิแบตมันก็เสื่อม แบตมันก็พัง แบตเตอรี่นิสัยของแบตเตอรี่ปกติทั่วไปแบตเตอรี่ปกติทั่วไปนะที่ไม่ใช่แบตลิเธียมนะคือมันต้องการใช้ออกและชาร์จใช้ออกและรับเข้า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 เพราะอะไร เพราะน้ำกรดมันนิ่ง น้ำกรดในลูกมันน่ะน้ำกรดน้ำกลั่นน้ำเจลน้ำหาเหวอะไรที่เขาใส่เข้าไปแบบมันนิ่งพอมันนิ่งปุ๊บ แผ่นธาตุมันก็จะเป็นตะกันตะกอนเป็นขี้กากขี้เกลือขี้เกลื่อนเกาะแผ่นธาตุแล้วพอเวลาที่คุณจะกลับมาขี่แผ่นธาตุที่มันโดนตะกันตะกอนเกาะที่คุณไม่ใช้เลยนานๆมันก็ทำให้การสร้างกระแสไฟไม่ดีเท่าที่ควรแต่ถ้าคุณใช้รถทุกวันหรือขี่ประจำทุกอาทิตย์พอเวลาที่อาทิตย์หนึ่งตะกอนจะมาเกาะคุณไปขี่แล้ว สาเหตุที่มันไม่เกาะเพราะอะไรเพราะ น้ำกรดน้ำกลั่นน้ำเจลข้างในมันเกิดความร้อนเวลาที่แบตมันใช้ออกและชาร์จเข้าไฟที่ชาร์จเข้ากลับมาจะสร้างกระแสสร้างความร้อน ประมาณหนึ่งในลูกแบตเตอรี่เวลาที่คุณไปจับว่าทำไมแบตเตอรี่มันอุ่นๆร้อนๆนั่นคือหลักการหลักวิทยาศาสตร์ของมันแหละหลักของมันแหละคือพอมีไฟที่ชาร์จเข้าไฟเราใช้ออกไฟเราชาร์จเข้ามันก็เลยทำให้แผงมันอุ่นๆพอแผงมันอุ่นปุ๊บตะกันตะกอนมันก็เกาะ ได้น้อยลงได้ยากขึ้นพอจอดทิ้งไว้1 อาทิตย์พอตะกอนจะมาเกาะคุณไปขี่แล้วแม่งก็เกาะแม่งก็ไม่เกาะพอน้ำมันร้อนปุ๊บมันก็ไม่ทำให้ตะกอนมันเกาะพอคุณมาจอดพออาทิตย์นึงตะกอนกำลังจะเกาะ คุณก็ไปขี่แล้วแบตมันก็จะอยู่ได้นานคุณไปสังเกตได้เลยรถใครที่บ้านรถที่บ้านใครมีบ้านใครมีรถเยอะๆนะก็ดูได้เลยไอ้รถที่ไม่ขี่อ่ะพอจะมาขับเนี่ยไอ้เหี้ยแบตแม่งพังอีกแล้วเดี๋ยวแบตแม่งเสื่อมขี่พอชาร์จเข้าขี่ได้ไม่นานไม่นานเดี๋ยวแบตแม่งอ่อนแบตแม่งหมดกลางทางเป็นแบบนี้ทุกคัน ไปดูไปถามรถวินมอเตอร์ไซค์ไปถามแท็กซี่ได้เลยว่าเขาเคยชาร์จแบตเตอรี่ไหม หรือรถที่คุณขี่ไปทำงานทุกวันรถคันไหนก็ได้ที่คุณขี่ไปทำงานทุกวันจะเป็นเวฟจะเป็นรถยนต์ที่ขับทุกวันไปทำงาน รถคันนั้นคุณจะไม่เคยชาร์จแบตเตอรี่เลยแล้วแบตเตอรี่ก็จะไม่เคยเสื่อมเลยจะไม่แบบไม่เสื่อมแบบ ไวก่อนเวลา2 ปีบางที3 ปีหนึ่ง คุณไปดูได้เลยรถที่คุณขี่อ่ะบอกผมกล้าพูดเลยว่าคุณไม่เคยชาร์จแบตเลย ว่าแบตมันก็ไม่เคยเป็นห่าเลยจนมัน2 ปี3 ปีแล้วมันก็จะเสื่อมไปเองแต่รถที่ไม่ได้ขี่ ไอ้เหี้ยเอ้ยพอจะมาขับแบตอ่อน แล้วแบตอ่อนยังไงก็การขโมยมันทำงานการขโมยมันทำงานก็กินไปเรื่อยกินไปเรื่อยกินไปเรื่อยและไอ้ประเภทหนึ่งนะอีกประเภทนึงนะที่ชาร์จตะบี้ตะบันชาร์จนะ ไอ้ตะบี้ตะบันแบบเสียบชาร์จทั้งวันทั้งคืนนะใครเขาสอนวะ ผมอยากรู้ใครเขาเป็นใครแนะนำวะใครเขาสอนวะ นะ คุณลองเอาโทรศัพท์มือถือคุณเสียบทิ้งไว้สักอาทิตย์นึงเสียบทิ้งไว้กล้าเปล่า กล้าเปล่า เอาโทรศัพท์มือถือชาร์จแบตแล้วทิ้งไว้เลยอาทิตย์หนึ่งอะ ไฟไม่ไหม้บ้านไฟแบตไม่บวมพังก็บุญแล้วผมบอกให้ Harley อะรถทุกชนิดน่ะบอกเลย ไม่จำเป็นต้องชาร์จแบตอะไรขนาดนั้นหรอกรถ Harley ไม่ใช่รถไฟฟ้า ซื้อรถมาตั้งแพงมีเขาเรียกว่ามีความคิด หลักการแบบว่า พอเดาทางความน่าจะเป็นของมันได้บ้าง เพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งที่ผมพูดให้ฟังเนี่ย ประโยชน์พวกคุณทั้งนั้นไม่เกี่ยวกับผมเลยคุณฟังแล้วผมแล้วคุณไม่เชื่อผมก็รอจ่ายผมก็รอเชือดหมูอย่างเดียว มาก็แบตหมดมาไฟไม่ชาร์จ หวานเจี๊ยบสิ่งที่พูดเนี่ยประโยชน์แก่ตัวคุณเองทั้งนั้น คุณจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินโดยใช่เหตุและอีกหนึ่งวิธีนะอีกหนึ่งวิธีถ้าเกิดว่าคุณกังวลกลัวไม่อยากถอดขั้วแบตสิ่งหนึ่ง ที่ถนอมแบตคุณได้ดีที่สุดถ้ารถสายจอดนะถอดฟิวออกเลยไอ้ฟิว main ตัวใหญ่อะตัวใหญ่ๆอะถอดออกเลย ถ้ารถปีใหม่ก็เปิดสวิตช์ on ถอดฟิวออกจบแล้วก็เอาฟิวเสียบไปที่แบตเตอรี่หาที่เสียบอย่าไปเก็บไว้ในบ้านเข้าใจไหม ลูกค้าผมคนหนึ่งเอาไปเก็บไว้ในบ้านสุดท้ายหาไม่เจอพอจะมาขี่หาฟิวไม่เจอเอาเก็บไว้ที่ตรงหัวแบตเตอรี่เอาเหน็บๆไว้นั่นแหละ พอคุณจะมาขี่คุณเอาฟิวมาเสียบแล้วไม่ต้องมาถามอีกนะว่าถ้าถอดฟิวออกแล้วเนี่ย อะไรนะความจำในกล่อง ECM มันจะรวนมันจะหายไหมมันไม่หาย มันไม่หายถ้าคุณไม่ไปจูนมันอ่ะมันไม่หายมันอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นคุณเอาฟิวมาเสียบมันก็กลับมาอยู่อย่างนั้นไม่ต้องตกใจไม่ต้องโอ้ sensitive สูงขนาดนั้น ถอดฟิวถอดฟิวทุกอย่างจบขั้วแบตไม่ต้องไปยุ่งกับมันถอดฟิวทุกอย่างจบทำไมผมถึงแนะนำว่าให้ถอดฟิวไม่ต้องถอดขั้วแบตเพราะถ้าคุณถอดขั้วแบต รถปีใหม่เองถ้าคุณถอดขั้วแบตคุณต้องถอดขั้วลบ คุณต้องถอดขั้วลบ ออก คุณต้องถอดขั้วลบออก เพราะอะไร เพราะขั้วลบเป็นจุดเดียวที่ตัดจบทุกอย่าง หรือจะถอดฟิวก็ได้ถอดฟิวก็ง่ายแต่ถอดฟิวมันเป็นฝั่งขั้วบวกเหมือนกันถ้ารถไม่มีไฟรั่วก็ไม่มีอะไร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 ถอดแต่ถอดฟิวง่ายที่สุดนะวัยรุ่นนะแค่เปิดฝาข้างออกมาเปิดสวิตช์ on ดึงฟิวเก็บแล้วแบตคุณจะอยู่ได้นานกว่าเดิมมากๆแบตคุณจะอยู่ได้นานกว่าเดิมมากๆเข้าใจไหมสิ่งที่บอกแบบประโยชน์พวกคุณล้วนๆส่วนเรื่องแบตเตอรี่อะไรดีไม่ดีอันนั้นคุณไปหาเอาเอง ผมไม่ได้มาขายแบตเตอรี่นะแต่ถ้าใครคิดว่าแบตเตอรี่ผมดีก็มาซื้อและมาหาผมได้แต่ที่นี้ผมไม่ได้มาขายแบตเตอรี่ ผมแค่อยากจะมาเตือนมาแนะนำเพราะว่า ผมเองก็ไม่ใช่ขี้หมูขี้หมาจับแบตเตอรี่มาแล้วอย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่า 1,500 ลูกอะ เปลี่ยนมาแล้วไฟชาร์จรถเช็คมาหมดไม่ต่ำกว่า500คันอะผมประสบการณ์ผมก็ถือว่าแน่นแน่นพอที่จะมาสอนพวกคุณนะผมบอกเลย แต่บอกแล้วสุดท้ายนี้ จะเชื่อไม่เชื่อนั่นคือเรื่องของคุณ เรื่องแบตเตอรี่น่าจะ หายข้องใจกันนะ มันเรื่องแบตเตอรี่มันยาวเล่าเท่าไหร่ก็ไม่จบหรอกแบตเตอรี่เรื่องมันยาวเล่าเท่าไหร่ก็ไม่จบแต่เราจะเล่าให้ฟังเปรียบเทียบว่าแบตเตอรี่ อะไรที่มันเหมาะกับรถสันดาปมากที่สุดก็คือแบตเตอรี่ปกตินี่แหละแต่แบตเตอรี่ปกติคุณก็ไปหาลูกหาดีๆยี่ห้อดีๆ แบตเตอรี่ยี่ห้อดีมาจากอเมริกามาจากเมืองนอกใช่ว่าจะดีเสมอไปนะผมจะบอกให้แบตไทยเนี่ยผมถ้าเทียบกันนะ ผมว่าแบตไทยอะ made in Thailand ไม่ว่าจะ 3K Yuasa อะไรก็แล้วแต่ผมว่าแบตไทยอะ มีแววดีกว่าแบตนอก แบตไทยมีแววดีกว่าแบตนอกเพราะอะไรเพราะว่า แบตไทยผลิตในไทยและส่งร้านขายใช้ได้เลย เวลาเคลมมันร้านก็อยู่ในไทยเคลมได้เลย เข้าใจไหมแต่ถ้าแบตนอกที่ร้านเอาจากนอกมาขายนอกผลิตเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้นอกส่งมาใช้เวลาส่งมากี่เดือนก็เราก็ไม่รู้มาถึงร้านอยู่ร้านกี่เดือนเราก็ไม่รู้ เอาง่ายๆเอาเข้าใจง่ายๆสมมติเฉยๆสมมติแบต made in USA ผมไม่ได้บอกว่าแบต made in USA ไม่ดีนะ แต่นี้เราเปรียบเทียบกระบวนการให้ฟังว่าสมมติ made in USA ผลิตมกรา พอผลิตมกราสิ้นเดือนมกราเอาเข้าโกดัง เอาเข้าโกดังเอาเข้าสต็อกกุมภาถึงได้แจกจ่ายว่าโอเคโรงงานก็จะแจกสต็อกไปญี่ปุ่นมีลูกไปสิงคโปร์กี่ลูกไปนู่นกี่ลูกไปนั่นกี่ลูกไปจีนกี่ลูกไปไทยกี่ลูกไปลาวกี่ลูกอะไรก็ว่าไปอเมริกามาไทยสมมติใช้เวลาขึ้นเรือถ้าเขาส่งขึ้นเรือนะใช้เวลา2 เดือน กุมภามีนาเมษาพอ2 เดือนมาถึงโรงงานใหญ่ที่ไทยโรงงานใหญ่ที่ไทยก็ต้องมาสต็อกแล้วก็เคลียร์ ว่าจะ dealer เจ้านี้กี่ลูกกี่ลูกกี่ลูก กุมภามีนา เมษาและ พฤษภามาพฤษภา dealer ใหญ่ไทยส่งให้ มิถุนา ร้านปลีกย่อยถึงจะได้เอามาขาย พอร้านปลีกย่อยเอามาขายถ้าเกิดมันอยู่ในร้านปลีกย่อยลูกเนี้ยสมมติเราไปซื้อเดือนตุลามันอยู่ในร้านปลีกย่อยตั้งแต่เดือนมิถุนาถึงตุลาเท่ากับว่าตั้งแต่มกราถึงตุลาผ่านมาแล้ว10 เดือน10 เดือน คุณเพิ่งได้ไปซื้อมาใช้พอคุณไปซื้อมาใช้ปุ๊บอายุมันจะเหลือน้อยทันที อายุมันจะเหลือน้อยทันทีอาจจะไม่ได้ เหลือน้อยเลยแต่ก็เหลือน้อยกว่าเดิมทันทีผมบอกเลยเหลือน้อยกว่าเดิมทันทีพอคุณเอามาใช้คุณจะรู้สึกว่าทำไมมัน แป๊บๆมันรู้สึกมัน แบตอ่อนเร็วจังแบตเสื่อมเร็วจังแต่ถ้าแบตไทยยูซ่า 3K อะไรพวกเนี้ย <coughs> ทำไมพวกแท็กซี่เอาไปใส่พวกแบตรถยนต์นะแบตรถยนต์นะแท็กซี่ไปใส่อะไรใส่เขาก็ไม่เห็นว่าเป็นอะไรนะแบตกะโหลกกะลาที่ซื้อใส่เวฟอ่ะใส่ไอ้รถ ไอ้สเตย์อะไรวะสกูปปี้ไอไอ้รถออโต้ผมอ่ะ2 ปีแล้วผมซื้อมาผมทุกวันนี้ยังไม่เคยเปลี่ยนเลยขี่บ้างไม่ขี่บ้างขี่ไปตลาดอย่างเดียวเลย แบตอะ มันอยู่ที่การใช้งานมันอยู่ที่คุณดูแลแบตเตอรี่อ่ะ ถ้าแบตไม่ดีแต่คุณดูแลดีมันก็จะอยู่ได้นานแต่ถ้าแบตดีแล้วคุณก็ดูแลดีมันก็จะยิ่งอยู่ได้นานแต่ถ้าแบตดีคุณดูแลไม่ดีมีแบตอะไรมันก็ เสื่อมหมดอ่ะนะคลิปนี้ก็ โอ้บอกแล้วว่าเรื่องแบตเตอรี่มันยาวยาวแต่ถ้าใครสงสัยอะไรเกี่ยวกับแบตเตอรี่นอกเหนือจากที่เล่ามาให้ฟังนะถามมาได้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังต่อเอาแค่นี้เอาแค่นี้พอเดี๋ยวคลิปมันจะยาวโอเคนะไปรุ่น